สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องของไม้มงคลอยู่นะคะ ไม้มงคลในวันนี้จะเป็นเรื่องของต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ มีน้องคนหนึ่งได้สอบถามเข้ามาว่า ไม้มงคลชนิดนี้สามารถที่จะปักชำให้รอดได้อย่างไร หรือเราจะขยายพันธุ์ต้นนี้ได้อย่างไร วันนี้พี่น้ำจะพาไปดูค่ะ เรามาเริ่มกันที่การตัดกิ่งของเศรษฐีนำโชคเพื่อที่จะเอาไปชำนะคะ วันนี้พี่น้ำจะเอาไปชำในน้ำก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้รากเขางอกออกมา แล้วก็เราก็ค่อยเอาไปลงดินอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้ดูกันให้จบนะคะ พี่น้ำติดตามจนถึงหลังจากที่เอาลงดินเลยค่ะ เวลาที่เราตัดนะคะ ก็เลือกตัด อย่าให้สั้นจนเกินไป เอาที่พอเหมาะอาจจะลงมาจากยอดสักประมาณ 2-3 ข้อนะคะ แต่ว่าต้นนี้ค่อนข้างที่จะงอกรากได้ง่าย อันนี้แช่ไว้แค่ประมาณ1สัปดาห์นะคะ ก็งอกแล้วล่ะค่ะ แบบนี้ถ้าใครจะเอาไปลงดินปลูกก็ไปลงได้เลยนะคะ เวลาที่เขางอกรากเนี่ยค่ะ เขาจะ ตัดที่ตรงกลางลำต้นเขาก็งอกนะคะ ไม่จำเป็นที่จะเฉพาะตรงข้ออย่างเดียวค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบนี้งอกแบบนี้ก็คือ สามารถที่จะลงปลูกได้เลย ถ้ามีรากแบบนี้แล้วไม่ยากแล้วค่ะ อันนี้แค่1สัปดาห์ อันนี้รากจะมาไวกว่าต้นไอวี่อีกนะคะเนี่ย เพราะว่าต้นนี้เขาจะปลูกง่ายกว่า รากจะมาง่ายกว่า อันนี้ครบ2สัปดาห์แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่น้ำจะพามาดูรากต้นนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูรากกันเลยค่ะ มีรากหมดทุกอันแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาลงปลูกกันค่ะ จริงๆตั้งแต่เริ่มมีรากก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลยนะคะ อันนี้แช่ไว้ประมาณ2สัปดาห์ค่ะ จริงๆเริ่มมีรากที่ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงปลูกกันเลยค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ ที่พี่น้ำลงปลูกค่ะ ต้นสดชื่น แล้วเราก็รดน้ำให้เขาบ่อยนิดนึงค่ะ อาจจะเป็นเช้าเย็นก็ได้ แล้วนี้ก็ปลูกมาได้5วันแล้วนะคะ ใบตั้งตรงเขียวสวย ไม่มีเหี่ยวไม่มี อะไรนะคะ พี่น้ำก็รดน้ำ ตอนนี้ก็คือรดน้ำเช้าเย็นค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น ต้นเศรษฐีนำโชคที่ปลูกไว้ได้ลงกระถางนี้ประมาณ1สัปดาห์แล้วค่ะ ต้นนี้ไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าคงจะรอดแน่นอนแล้ว ก็อันนี้ก็ถือว่าการดูแลก็เป็นปกติได้เลย แต่ว่าต้นนี้ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะรดน้ำเขาบ่อยๆ หรือว่ารดน้ำเขาเช้าเย็นเนี่ย พี่น้ำแนะนำว่าให้เอา น้ำนะคะ แช่เอาไว้ หรือว่าหาภาชนะมาใส่น้ำแล้วก็แช่เขาเอาไว้ได้เลยค่ะ ต้นนี้ถ้าขาดน้ำก็จะเหี่ยวได้ง่ายมากเลย การดูแลในระยะยาวของต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ ก็คือ ไม่ รดน้ำสม่ำเสมอ เพราะว่าเขาเป็นไม้ใบต้องการน้ำ แล้วก็ไม่โดนแดดแรงเกินไป ถ้าสังเกตว่าถูกแดดแล้วมีเหี่ยวมี เริ่มเฉาเนี่ยก็ให้เอาเข้าร่มนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ร่มลำไร เพราะว่าใบและลำต้นเนี่ยจะมีความบอบบาง ถ้าโดนแดด แรงๆก็จะเหี่ยวแล้วก็ขาดน้ำได้ ค่ะ ก็หวังว่าพี่น้ำจะสามารถตอบคำถามท่านที่ถามเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆในการที่จะปลูกต้นไม้ต่างๆ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้กันได้ค่ะ ทางช่องคอมเมนต์นี้เลยค่ะสำหรับใครที่ อยากจะพูดคุยเพิ่มเติม ก็ไปพบกับพี่น้ำใน inbox ของ Facebook Cactus Corner ได้เลยค่ะ พบกับพี่น้ำใหม่ทางช่อง Cactus Corner อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ